หาทรงซิ่งต้องคันนี้ เอฟ สามห้าศูนย์ หรือ Forza สามห้าศูนย์ สำหรับคันนี้จะได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาช้าๆแต่ชุดหน้าก่อนเลย จะเป็นไฟในโครม สามารถเป็นไฟเลี้ยวได้นะ แล้วก็กลางค่ำกลางคืนสามารถเปิดตรงสเต็ปได้มีแอปพลิเคชันเรียบร้อย มีวิงใต้ไฟเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวครอบเอ่อหน้าซิ่งครอบกระจกนะครับผมนี่เฟี้ยวๆแบบนี้ ชิวหน้าแต่งขาจับชิวน็อตเลสครบ ชุดสีโดยรวมสวยครับ เป็นรถสีดำคันนี้ก็จะแต่งซิ่งหน่อย จะมาพร้อมกับท่อนะคอไทเทเนียมแบบนี้อ่าปลายทรงกลวยโช้คหลังจัดทรงแกสซี่ให้นะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้เป็น Kevlar นะครับผมนี่มีชิ้นบังโคลนชิ้นปิดท้าย ปิดกันตกน็อตเลสครบนะครับผมอันนี้เบาะจากเจ้าของเก่ามาผมไม่ได้เปลี่ยนนะคันนี้เป็นสเต็ปลูกไซส์เดิม แต่ว่าข้างนี่ open นะครับผมก็คือทำชามทำคัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือซิ่งเลยนะแล้วก็ดูดสดด้วยนะครับพอคนรับได้นะครับพอคนชอบสไตล์ซิ่งนะสำหรับคันนี้ก็เลขไมล์ไม่เยอะ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึง สตาร์ทติดง่ายเดินเบาปกตินะครับผมคันนี้ลิ้นแต่งด้วยนะครับ ถึงจะมีเสียงแบบชึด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  เครื่องเงียบ สำหรับคันนี้นะครับผมจัดไปปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง เป็นโฉมใหม่มาตั้งแต่ต้นนะไม่ได้แปลง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ผ่อน ห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด งวด เครดิตดีผ่อน หกสิบ งวดได้ สนใจติดต่อมาได้ที่เพจร้าน khonkaensuperbike สำนักงานใหญ่หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง สาม เจ็ด หก เบอร์โทรร้าน ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง บัญชีร้าน khonkaensuperbike กรุงไทยข้างล่างนี้บัญชีเดียวเท่านั้นสำหรับใครหา Forza สามห้าศูนย์ ที่แต่งแน่นๆแต่งเต็มๆผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนซื้อไปแต่งไม่อยู่แน่นอนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ